สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หัวข้อนิวเคลียร์เพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หัวข้อ นิวเคลียร์เพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในการนี้ได้พระราชทานเกียรติบัตรแก่นางสาววรรณวิมลปาสานพันธ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้ได้รับรางวัลนักวิจัยรุ่นใหม่ดีเด่นนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ และพระราชทานเกียรติบัตรแก่ทีมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่ชนะการแข่งขันการประกวดผลงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ในระดับอุดมศึกษา ทั้งนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดการประชุมวิชาการดังกล่าวขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นเวทีระดับนานาชาติสำหรับนักวิจัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศได้มีโอกาสในการสื่อสารและเผยแพร่ความรู้ ความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์และรังสี รวมถึงการประยุกต์ใช้ในสาขาวิชาต่างๆ เพื่อให้เกิดการต่อยอดด้านนวัตกรรมและบริการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมทั้งเกิดการประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งจากในประเทศและต่างประเทศกว่า ห้าร้อย คน ภายในงานมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับโลกและระดับภูมิภาคจากนานาประเทศมาร่วมบรรยายให้ความรู้ด้านเทคโนโลยี แนวโน้มและการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในหัวข้อต่างๆ อาทิ บทบาทของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ ในประเทศกำลังพัฒนา ส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อใช้ในด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้มีการจัดนิทรรศการซึ่งจัดแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์หุ่นยนต์ปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานวิจัยโดยนักวิจัยวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ดีเด่นและโครงการผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์กับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมโดยนักวิจัยนักพัฒนานักวิชาการจากกว่า สิบ ประเทศทั่วโลก อาทิ จีน อินเดีย อิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลี แอฟริกาใต้ และสวีเดน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ผลงาน ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์มีบทบาทสำคัญในการนำไปใช้พัฒนาประเทศ ทั้งด้านการพลังงาน การแพทย์ การเกษตร อุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อม และอาหารโภชนาการ เป็นต้น